สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับลุงอีกเช่นเคยนะคะ ทอดปลาส้มยังไงให้เหลืองสวยน่าทานแบบนี้ แถมยังไม่ติดกระทะอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมและทำไปพร้อมๆกับลุงเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลุงจะเอาปลาส้มของเรานะคะ ที่เราจะใช้ทอดเนาะ ไปล้างเศษข้าวเศษกระเทียมออกนะคะ ล้างผ่านน้ำนะคะ แล้วก็เอามาเตรียมไข่นะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็เพิ่มชูรสนะคะ ลงไปปลายช้อนนะคะ นิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบปลาส้มที่มีรสแบบเปรี้ยวนะคะ ตั้งน้ำมันนะคะ พอร้อนนะคะ แล้วเราก็นำปลาที่เราชุบไข่นะคะ ลงทอดด้วยไฟอ่อนนะคะ หรือกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วแต่ปริมาณน้ำมันที่เราใช้ด้วยนะคะ ทยอยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเนาะ ให้เขาแบบเซตตัวดีนะคะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ทอดให้สุกเหลืองนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ แต่ลุงก็จะไม่ให้เขาแบบกรอบมากนะคะ ยังอยากจะให้เนื้อปลายังมีความแบบสุกนิ่มกำลังดีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครชอบให้เขากรอบก็ทอดนานกว่านี้ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวลุงพอละ เดี๋ยวไปเตรียมผักเครื่องเคียงนะคะ จัดจานกันเนาะ วันนี้ลุงใช้เป็นพริกสดนะคะ หอมแดง แล้วก็เป็นกระเทียมเจียวนะคะ เพิ่มความหอมเนาะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ